ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชม ช่องมาวิน Channel พร้อมด้วยทีมงานหนุ่มอาร์มคนเดิม ป้าต้อยคนมีเซนส์ บ่าวแพ็ก Channel พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับ ก็ได้เดินทางมาที่นะครับศาลปู่ศรีขวัญดำ เพื่อมาตามต่อขอโชคลาภไปฝากไปต้อน FC ทั่วโลกเลยนะครับ เพราะว่าที่นี่นะครับที่ศาลปู่ศรีขวัญดำงวดที่แล้วเลขเข้านะครับท่านผู้ชม เลขที่เห็นไหมครับท่านผู้ชม เทียนที่ล้มสองครั้งสองคราว แล้วก็มีตัวเลขขึ้นที่ตรงเทียนนะครับ ที่ทางทีมงานได้ไปส่อง มาวินก็ได้ไปส่องดูนะครับ ก็เห็นเป็นเลขมี 097 หรือ 790 ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็บ้านเลขที่ก็ 109 1 กับ 7 ก็เป็นพี่น้องกันอยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าเลขเข้า 79 นะครับท่านผู้ชม แล้วก็มีบ้านเลขที่ มีบ้านเลขที่แล้วก็มี พ.ศ. สร้างวันที่ 8 นะครับ พ.ศ. 2567 นะครับ ไปนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปตามต่อด้วยกันนะครับ เดี๋ยวไปพ้อทีมงานแล้วก็ไปเตรียมของเซ่นไหว้ เตรียมธูปเทียนสักการะกราบไหว้ปู่ศรีขวัญดำนำกันนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะครับผม
เนาะ มาเป็นหมู่เพิ่นบ่ว่างคือเก่าครับ
แม่นครับ
สวัสดีทั้งสี่ช่องเลย
ครับ ค่ะ ช่องหนุ่มอาร์มคนเดิม มาวิน Channel ป้าต้อยคนมีเซนส์
ค่ะ
ครับ
บ่าวแพ็ก Channel วันนี้พ่อทองแหล่ก็ไม่ว่างอีกตามเคยครับ
ว่างครับ มาเป็นหมู่เพิ่น
บ่ว่าง
พ่อทองแหล่มาเป็นเพื่อนนะครับท่านผู้ชม
วันนี้ท่านผู้ชมคือ มาตามต่อนะ ที่ปู่ศรีขวัญดำ เพราะว่างวดที่แล้ว 79 เข้าเต็มๆ
ครับ
79 มาจากตรงไหน เลขเทียนล้มครับ
ล้มสองเทีย เข้าสองโต
นะครับ
ล้มสองเทีย
เข้า
เออ เข้าสองโต พ่อทองแหล่
สมาร์ทได้ โอ้
ล้มไปทางเลขออก เลขอยู่ทาง
ออกอีหลี 7997
มื้อนั้นเนาะ เอายังจำได้เด้ คือคันสิให้สามโต ลองล้มสามเทียเบิ่ง คันให้สองโต ล้มสองเทีย เพิ่นล้ม เพิ่นล้มสองเทียอีหลี เลขเข้าสองโต พ่อทองแหล่ 79
เก้า
เลขอยู่เทียน ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
รุ่นตาเพิ่นนี่เพิ่นเหลียวไปคือจังแบบบ่อีหยังเข้ามาแหม
คือจังแบบเข้มแล้วเราเข้ม
แม่น
เออแบบเข้มแบบผู้ใดย่างก้าวจังซี่นะยกเว้นทีมงานหนูอำคนเดียวเพิ่นวางสิบ่
ประมาณนั้นแหละ
แต่ว่าหมวดมาเลี้ยงควายแหมเพิ่นว่า ยามกลางเว็นก็บ่กล้าเข้าเด้
โอ้
เออ
คือจะมีคนอยู่อันโน่นนี่แหม
เออ
เพิ่นว่า
ได้ยินเสียงกู
ได้ยินเพิ่นเว้าอยู่ปกตินี่มาวินนี่เพิ่นล้อมอย่างดีบ่
แม่น
ได้ยินเพิ่นเว้าอยู่ว่าล้อมอย่างดีนี่ก็ยังให้สวนเขางัวอยู่
งัวเขาสวน
เอองัวเขาสวน
เออ
แต่ว่าจะลืมบัตรเลขที่เพิ่นเด้อ109ครับ
ทับ12
ทับ12 12นี่คำว่า12นี่ถามว่า72กับ12เพราะยังวันนี้มันเป็นสิ่งที่
แม่นเลขหนึ่งกับ แต่ว่าเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดกับเพิ่นเป็นพี่น้องกันนี่แล้วพอต้องแล
เอาพูดถึงว่าคันว่าเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดอัน109นี่กับ79คือกันตัวนี้
กับแม่น
อย่าลืมเด้อเลขอาจารย์ที่ว่าเขาให้เขา98แล้วคันนี้
ก็เข้า
เขาคำนวณได้สามตัว109คือ
งวดนี้น่ะ
งวดนี้ล่ะบัดที่นี่พอต้องเรียกก็บ่ได้คิดว่าสิมาเป็นหมู่เจ้าเด้บัดที่นี่มาเห็นบ้านเลขที่เพิ่นนี่จังคิดได้ครับ
อืม
109
อ๋อเขาคำนวณได้109
เขาได้คำนวณงวดที่แล้วเขาได้98บัดที่นี่เขาได้สามตัวคือ109ท่านผู้ชม ให้ฟังเป็นแนวทางนะครับนะ
พศที่สร้าง เขาว่า2567
แม่น
6กับ9ตัวเดียวกัน
ครับ
นะครับ แต่ก็ว่าก็ให้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับมื้อนี้ก็
ใช่ครับ
มาขอเพิ่นต่อก็คืองวดวันที่2นะครับพฤษภาคมนี้พศ2567 นี้นะครับ
ครับ
ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางคือเก่านะครับกลับมาขอตามศาลต่างๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับเรามาขอแบบนี้เราไม่ได้มาลบหลู่นะครับ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
มาขอโชคขอลาภกันเพิ่นโดยตรง ถ้าเป็นการลบหลู่เนี่ย คงสิบ่ได้บ่มีชื่อเสียงหนุ่มอำ
มีเว้น
มาวิน
เขาบ่ได้อยู่รถบ่ได้
แม่น
ว่าไงต้องมีอันเป็นไป
เออ
ก็ถือว่าปู่เพิ่นนี่เพิ่นมัก
เออ
นะครับ
เจ้าลืมหยังไป
เอาผู้ใดเอาบกม่วงกับมีดออก
บักม่วงบ่มันมีอยู่รถบ่หรือได
ไปย่างไปเบิ่งกระดาษผู้แพกมันสิมีถุงบกม่วงกับมีด
มะม่วงเนาะ
ไปส่อง
เอาไปกินแล้วสิ
นะ
ว้าย
ว่าจะมาถวายปู่เถอะนี่
นี่
เบิ่ง
เตรียมมาอยู่สิ
เบิ่งอยู่รถกัน
เตรียมมา
เออเพิ่นเขาไม่เพิ่นซีมนั่นกันเนาะ
นี่ไฟ
เพิ่นซีมนะไหม
ย่างไปเบิ่งกันนะ
ปูซีมนะ
นี่นะครับกลับมาขอกันเด็กๆมากกับมาเด็กๆกันมาขอเนี่ย
ใกล้ขันหรอก
เออไก่ขันมันสิแกล้งหรอบ่
บ่แม่น ตอนมาเนาะเดือนมันหงายหลาย เออพอเดือนมันหงายปุ๊บมันก็เป็นแบบ
เห็นบ่
คือที่หา
เออ
บ่เห็น
ไม่เห็นแสดงว่าโอ้เพิ่นเอาออกเพิ่นบ่มักกินเปล่า
เออเพิ่นบ่มา
มีส่วน
กับมีดแล้วเด้
เออแสดงว่าเพิ่นบอกว่าเอาสิ
อืม
กะติซะว่ามาขอถวายเพิ่นยังนี่บ่แม่นบ่ถูกต้อง
เออ
ต้องมาถวายกลางเว้น
ต้องมาย่างเว้น
แต่กินยามนี้เพิ่นสิบ่เข้าห้องน้ำดูบ่
ถูกต้อง
ฮะ
เป็นยาระบาย
อ๋อระบาย
อ้าวเดี๋ยวเตรียมจุดธูปเทียน
อย่างนั้นก็มี
เออ
ของดื่มให้เพิ่น
เอาเข้าไปนะเฮ็ดไป
นะครับท่านผู้ชม
ไอ้บุหรี่ยาสูบออกมานำเด้อ
บุหรี่ยาสูบบ่มีได้เห็นแต่บุหรี่ยาซองอยู่
มีแต่บุหรี่ยาซอง
ท่านผู้ชม
นั่นเห็นซองดิเห็นบ่
เพิ่นสูบยาบ่
แต่ว่าขอนั่งขัดสมาธิด้วยท่านผู้ชม ข้อยเจ็บปีกเท้าไหม
เป็นลมดิ เอาหำ
มันเจ็บนะ หำบัดดี
หำหน่อยหรือหำใหญ่
หำน้อย ไข่นุ้ย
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 ขอบคุณคุณแม่ไสวหรือคุณป้าไสวนะครับ ที่ให้บุหรี่มาไว้จุดถวายนะครับ ให้ปู่ตาตามศาลต่างๆ ได้ดูดบุหรี่นะครับ ก็กราบขอบพระคุณมากนะครับ คุณแม่ไสวครับ
โอ้ย หม่องนี้มันฮ้อน <laughs> มันถืกขาเจ้าของ
นะครับท่านผู้ชม โอ้ย มาบอกกล่าวกันเด้อ โอ้ ขอนั่งขัดสมาธิด้วย เจ็บขายัง อ่ะ นะครับท่านผู้ชมเด้อ
นั่งขัดสมาธิได้ แต่ว่าเจ๊อย่าไปนั่งขัดพาเขา เพราะว่าเจ้าท้องแข็งแท้
มาบอกกล่าวพร้อมกันนะครับท่านผู้ชมเด้อนะครับผมนะ นะโม เดี๋ยว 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 อย่าพึ่ง
เออ
ท่านผู้ชม
โอ้ เขาเกียร์ผิดเลยเหมือนกัน
เดี๋ยวพอต้องเรียนสิเว้ากับท่านผู้ชมให้เข้าใจก่อน เดี๋ยวเพิ่นสิว่าหมู่เฮามาเล่น คือหนุ่มอาร์มนี่ว่า หนุ่มอาร์มเว้าดูนึง พอทองแลกับนะโม เขามักขำพอทองแลครับ บัดทีนี้คันผู้ใดขำ หายแล้วนะครับนะ
อ่ะ สา
ธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เอากล่าวมาวิน
สาธุ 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 สาธุเด้อ ปู่ศรีขวัญดำเอ้ย พร้อมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระภูมิเจ้าที่ พระแม่นางธรณี พระแม่โพสพ เทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษา ณ สถานที่แห่งนี้ มื้อนี้ลูกหลานทีมงาน ช่องมาวิน Channel หนุ่มอามคนเดิม พ่อทองแลคนเดิม บ่าวแพ็ก Channel ป้าต้อยคนมีเส้น ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้เพื่อขอโชคขอลาภ เพื่อมาตามต่อโชคลาภที่งวดที่แล้ว ปู่ก็ให้เป็นการสื่อถึงการให้เทียนล้ม แล้วเลขก็ไปเข้าอยู่เทียนสองโตตรงๆ เต็มๆ เลย งวดนี้ลูกหลานจั่งได้เดินทางมาตามต่อขอโชคลาภนำปู่ศรีขวัญดำ ปู่ศักดิ์สิทธิ์ ปู่ศรีขวัญดำ ผู้หูแก้วตาทิพย์ ผู้มีความเมตตาสงสารต่อคนกำลังตกทุกข์ได้ยาก โปรดเมตตาสงสารให้ลูกให้หลานได้โชคได้ลาภ เลขท้ายรางวัลที่ 1 ของงวดวันที่ 2 พฤษภาคม พ.ศ. 2567 ให้ได้สามโตตรงๆ เด้อปู่เด้อ งวดนี้ สาธุ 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 สาธุ
ลืมเอานั่นมาให้เพิ่น เดี๋ยวเที่ยวรุ่นก่อน ว่าไอ้นี่ก่อน เป็นแจกันไหม
สาธุ
ดำขมิ้น โอ้ พวกขวนยังมีเป็น โอ้ แต่พอบ่มีผู้กล้าเข้ามาแล้วเนี่ย
ที่ชั่วบ่ได้
ขนาดนั้นเอามีด
สาธุ
ยังอยู่ บ่มีผู้ใดเอา ปกติเอาของไว้บ่ได้เด้
นั่น อ่ะ ไปยังเต็มที่ ขอลองแล
เต็มที่ ที่ไปเฮา
นั่นล่ะ
เอา
เดี๋ยวนะครับ ผมย่างไปเบิ่งกล้องก่อนครับท่านผู้ชม
นี่ว่ะ อ๋อ
แยกกล้อง
ย่างไปเบิ่งกล้อง โอเค มา แล้วผมจะเขย่าเองนะครับ
ลูกอาม
ก็
อ๋อ ก็แล้วแต่ลูกอามสิผู้ใดต่อนะ เพราะลูกอามไป ผมต้องแล้ว ลูกอามวันนี้ผมลูกอามแล้ว
ที่เรียกว่าคนแล้วเขย่า เพราะงั้นผมก็เป็นผู้เขย่าเองก็ได้นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ผมจะเป็นผู้แทน
โอ้อยู่ อ่ะ โอเคครับท่านผู้ชมนะ อ่ะ กูแพ็ค ไปเป็นเจ้าที่ขย่า เจ้าไปให้กู
เออ
เอา
ขอไปนะครับ
สีขวานดำ อันนี้หลานแม่นบ่
เออ
อันนี้เหลน
เหลนเพิ่น
เหลน ให้ผู้แพ็คเขย่านะครับ เออ มันกันตัดขาหลอกกูซื้อ
โอ้
กำลังสิก้มเบิ่งเลข
เออ ฉันก็เป็นน้องใหม่
ก็ได้เนาะ
เออ มาทายจังซี่
เด้อ
ลงมือโปรย
ปู่ศรีขวานดำเอ้ย นี่คือเหลน เหลนชาย เขย่าขอโชคขอลาภ
แต่ว่าอยู่นี่ก็
ให้ลูกให้หลานเด้อ สามโตตรงๆ เด้อ
เนี่ย
2 พฤษภาคม 2567
บ่ค่อยเห็นหง เหลี่ยมตาไฟ นั่น อีกแล้ว
หมายแรกออกมาแล้วครับ หมายแรก
มีเลขเลย
นั่น 3 ครับ
3 โอเคเลย ประเทศที่สาม
นึกว่าน่านเป็นจังหวัดหนึ่งของภาคเหนือ
ว่า 3
3 อ่ะ
3 หมายแรกได้มาหมายเลข 3 เออ นั่น
หมายที่สอง
คือเก่า ตามนั้น 4
เอา
3 4
3 4
โอเค ก็ฮู้กันอยู่
เออ มันจะโอ้ อยู่บ่
อ่ะ
เดี๋ยวบ่ต้องได้ถึงบอก สามที่เราติด
มาฮอดเลยว่ะ มาฮอดเลย
แม่นตัวละ ผู้จะตื้อจะถ่วงผู้ขานะครับเนาะ
ได้ยินเสียงหมาหอน เออ ชุบ นั่น
เป็นจังหวัดหนึ่งของภาคเหนือ
เรียงหาบ่
มันสิมีพี่น้อง
พี่น้อง
พี่น้องตั้งแต่ตอนแรก
พี่น้องแต่ตัวแรก สองติ
เพราะว่าเป็นพี่น้องนี่ เป็นพี่น้องแต่ตัวแรก แปด เธอเหมือนปุ๊บ พอพี่น้องมาล่ะ มันสิตรงกันกับ พญานาคเลย 0
340 เอ้า
340 3กับ8
เลข
พญานาคเห็นตัวไหนมา
เลขพ่อนาค 840
กับพี่น้องตั้งตัวแรก
โอเคเลย
โอ้ 3กับ 8พี่น้องห่างกัน
แต่โรงเรียนเอาวินเขานะโรงเรียน
พี่น้องห่างกัน
นะครับ ได้มา 340 แต่ถ้าเป็นพี่น้องห่างๆเหมือนที่มาวินพูด
ครับ
ก็จะเป็น 8 8ครึ่งหนึ่งของ 8เหมือนคล้ายๆเป็น 840 340ซึ่งมันติดตรงกับพญานาค
ไปตรงกับเลขพญานาคเลข 40
กับปู่ทวด
นะครับ
นะครับ นี่แหละครับผมเอาจุดเลขธูปไปนี่
แต่ว่าพอต้องเรียนนั่งเพ่งเลขอยู่นี่เห็นเลขสีซองวะ
24
สีซอง
สีซอง 24อ๋อสีซองบ่แม่นเหมือนเนี่ยเหมือนช่วงแรกๆมันที่เพิ่นว่าสีซองมาเอาเข่าสอบอยู่ใต้ล่างเงี้ยไปสีอยู่บ้านซอง
อ๋อ
บ้านเฮามัน
ฮะ
จังหวะก็ว่าเลยคันว่าไปบ้านหมู่เจ้าก็แน่น
เออแม่นอยู่
บ้านนี่ก็ว่าลงสีมันเสีย
เออสีเสียแต่มันสีซอง
ลงบ่ลงสีอยู่บ้านน้องเฮียเนี่ยลงสีแกนแขนห้ำกองก้นจูดปูดอยู่มันแขนห้ำ
เห็นแรกๆเอาใส่ซอน
ลงสีแขนห้ำ
สีบ้านซอง
แขนห้ำ
ลงสีแขนห้ำเป็นไง
มันบ่น้ำให้มันกิน
ก็ทุกโมงติดไฟดีบ่
เออ
ก็ลงสีเขาบ่
เออ
คนลบอีหลีเนาะไปว่าสิหายซื่อๆไว้ท่านผู้ชม จะถืออย่าซ่านะครับนะ
สาธุเด้อ
บ่แม่นล่ะครับหนึ่งปู่ศรีขวานดำนี่กะเพิ่นเป็นคนตลก
เออ
เป็นคน
มักม่วนต่อ
มักม่วนนะครับพอดีกับมาได้มาขอโชคขอลาภนำก็เลยมาเล่นนำเพิ่นนำเพิ่นก็สิให้โชคให้ลาภได้พอยังพี่ดึกๆดื่นๆเฮาก็มาเล่นนำเพิ่นมาขอโชคขอลาภเพิ่นนำ
เพิ่นได้มีหมู่
แต่40วันเกิดผมเนี่ย
ไม่
เดือนเกิดผมเนี่ย
โอ้โห
ปีเกิดปีเกิดพศ
เออ 40ตรงเป๊ะนะครับท่านผู้ชมเป๊ะเชะเชะปะเลยดิ
3
เอาเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปใหม่เบิดไป
เอาพ่อส่องดิพ่อเลขธูปไม่หมดยัง
เลขธูปนี่ <laughs> เลขธูปนี่ไม่หมดแล้วครับเอาพ่อต้องเรียนจุดแล้วก็ถ้วยแก้วยิงนกตัวเดียวได้นกสองตัว
เอา
ดูทั้งเลขถ้วยแก้วดูทั้งเลขธูปยิงนกตัวเดียวได้นกสองตัวพอนะ
โอเค
โอ้เลข
เอาไว้เลย
งามงามงาม
งามบ่
ไป
งาม
โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูเลขธูปกันดีกว่าเนาะ
ไป
โอเค
ไปนะครับท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูเลขธูปด้วยกันนะครับ
340นะครับหรือ840
340
ไปดูเลขธูปนะครับ
ไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะว่าปู่ว่าสิให้เป็นตัวใด
เลขธูปนะครับ ได้
เฮ้ย
933เอ้าเลขเก้าก็คือเลขศูนย์ได้อ้ำ
เฮ้ยยอดเห็นเป็นใคร933เดียววิน
เออ933แต่ว่าเลขเก้านี่ มันขาดแบ่งไหมเก้าว่าเต็มไหม
เก้าบ่
บัดนี้ตรงหัวนั่นคือเป็นเลขศูนย์ 033 หรือ 933 ประมาณนั้นนะครับ
เลข 3 คือบ่คือกัน
แต่เห็นเป็นเหมือน 9933 เลย
เออ 933
นะครับ
933 นะ
เห็นจริงๆนะเมื่อกี้
แม่นค่ะ 93
เออ 933
นี่เนาะค่ะ เลขธูปเนาะค่ะเนาะ ปู่ศรีขวัญดำ
933 ก็ 6
933 หรือว่า 033 เนาะค่ะ
พาดูข้างหลัง
โอเคนะครับ ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ
หรือว่า
ใส่ พอต้องแลว่าเห็นเลข 24 อยู่หม่องใด
ศรีขวัญดำ ขอให้
นี่เด้อ คือว่ามัน
โชคดี
คือว่านั่งเบิ่งนี่มันสิเป็นเลขสามตัว อันนี้สามก็ได้ สองก็ได้ ถ้าท่านเบิ่งตัวนี้ แล้วก็มาเบิ่งตัวนี้ อันนี้สี่นะครับเด้อ อันนี้สิสองก็ได้ อันนั้นสิสามก็ได้ หนึ่ง สอง สาม อันนี้สี่ครับ สอง สี่ นี่จะได้กระวานไป
ท่านผู้ชมเห็นเป็นแนวใดครับ
ตามเช่นเคยนะครับ ขอให้โชคดีกับทุกคนทุกคนเลย
นี่ตรงนี้พ่อทองไหลเห็นเป็น 24 นะครับ
นี่ก็
โอ้ คนยากเลย
อันนี้เลข อันนี้เป็นหยังเขา อะไรเนาะ เลข
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่เพิ่นเนาะ
บ้านเลขที่ปู่เนาะค่ะเนาะ 109
109
109 ทับ
12
12
เลขหนึ่งก็คือเลข 7
เฮ้ย เอ้า
เอาวิ่งยังก่อน
อิหยังหล่น
ไม้ไผ่หล่นบ่
บ่มีลมเด้
บ่มีลมเด้ว่าหั่นนี่ เอาวิน บ่แม่นหญ้าไผ่บ่พอเด้อเลย
แปลกเนาะค่ะท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม มีเสียงแปลกๆ ได้เที่ยวแล้วก็เทียนล่มเด้
แหนงไผ่ แหนงไผ่ แหนงไผ่
เดี๋ยวก่อน
แหนงไผ่บ่
แหนงไผ่หัก
โอ้โห
นี่ครับ บ้านเลขที่ 109/12 นะครับ ปู่ศรีขวัญดำ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวให้หนุ่มอาร์มไปส่องเบิ่ง
ปู่ศรีขวัญดำ
เลขธูปก่อนนะครับ
นี่เด้ 109 12 3 7 2 12 นั่นแหละ
แม่น
ปู่ศรีขวัญดำ ก็ยังเห็นเป็น 339 เอ้ย 933
อันนี้เอาหยิบเทียนออกมาทางนี้กันนะ
นี่นะครับท่านผู้ชม เลขเทียนที่ล้ม
933
เมื่อ 8 กุมภาพันธ์นะครับ 2500
แต่ว่า 033 933 เนาะ หรือ 633 โอเคครับ ที่เห็นเป็น 79 ได้เอาวิน ไหนลองอวยดิ อวยทางไหน มันอยู่ทางไหนอวยอ่ะ
มัน เลข 7 อยู่ซื่อใด
มันจะอยู่มันประมาณนี้
มันอยู่ทางนี้แหละ
นี่มันต้องอวยใช่ไหม เดี๋ยวดูก่อน
โอ้ย
นี่ไง นี่ไง
นี่ นี่ เห็นแล้ว
79 นี่ไง
79
เห็นไหมครับ
7 จะอยู่ตรงนี้
เออ
เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้วค่ะ งวดที่แล้วเห็น
นี่จะเห็นไหม 79 ตรงนี้เลยท่านผู้ชม
ตรงนี้ 7
นะครับ
นี่ 9 นะครับ
งวดที่แล้วว่าคันสิให้สองตัวก็ล้มสองเทื่ออีหลีเนาะ
นะครับผู้ชมนะ ปู่ศรีขวัญดำ
ลองไปดูคลิปย้อนหลังก็ได้นะครับ
นะครับ ปังแน่ๆ งวดนี้นะครับผมเด้อ
มี 9 มี 7 มี 0 นะครับ
นะครับ ผมว่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม
ปู่ศรีขวัญดำ
นะครับ
ฟังเถอะค่ะ
แต่มันออกหม่องใดก็บ่หั่น
นี่เลขอยู่เทียนนี่
เทียนบ่
แม่น
เลขอยู่เทียน นี่นะคะ
โอ้ นี่เลย นี่จำได้แล้ว นี่ ทวงอยู่นี่
นะครับท่านผู้ชม
นี่เพิ่นก็มาขอเพิ่นก็ขอ
7 นะครับ
เลขเทียน
79 97 นะครับ ก็งวดที่แล้วนะครับ
0 นะคะ โอ้ย
ฮะ
ตรง
เลขธูป 933 กับ 033 เนาะค่ะ
หรือ 633 ก็ได้ 933
0 เนาะค่ะท่านผู้ชม
633 033 นะครับ เลขธูป เดี๋ยวไปดู
ฝนก็ตกคือมีแต่อึ่งฮ้องว่ะ
นะครับ พ.ศ. ที่สร้างนะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าได้ยินเสียงส่ำเด็กน้อยเล่นน้ำเลยด้านหลัง
สร้างเมื่อ 8 กพ. 2567 นะครับ
สร้างเมื่อ
นี่นะครับ
8 กพ.
67 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะครับ เลขข้างล่าง เลขท้ายลอตเตอรี่นะครับ สองตัวออก 79
แม่นค่ะ 6 กับ 9
แต่ถ้าจับใส่กันดีๆ นะ งวดที่แล้วนี่ 567 โอ้ แต่ว่าจับใส่กันยากเนาะครับพี่ มันมี 8 งวดเมื่อมันออก 598 เนาะครับ
แม่น มันก็จับยาก ก็คือ
จับใส่ยาก
97 79
แต่ว่า 79 97 นี่
เข้า
โอเคครับ ไปตรงกับเลขเทียน
ตรงกับเลขเทียน
กับบ้านเลขที่
แม่น
109 1 กับ 7 พี่น้องกันนะครับ
ไปนะคะท่านผู้ชม
โอเคนะครับ
ด้านหลังจะเป็นบ่อปลา เราได้ยินเสียงคือจั่งคนโตนน้ำจากบ่อปลา
นะครับ เดี๋ยวจะได้กราบลาปู่ศรีขวัญดำแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ลาเอฟซีไปพร้อมๆ กันเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทีมงานด้วยนะครับ มาวิน Channel หนุ่มอาร์มคนเดิม บ่าวแพ็ค Channel ป้าต้อยคนมีเซนส์ พ่อทองแหล่คนเดิม สำหรับคลิปนี้ EP นี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคดี ปังๆ ร่ำรวยกันสุผู้สุคนเด้อครับ เดินทางไกลๆ ก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวง สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ